ใบละ80ค่ะ3ใบก็240ค่ะ
หนู น้าติดไว้ก่อนได้ไหมพอดีวันนี้ลูกค้าน้าไม่ค่อยมีเลยอะ
ไม่ได้ค่ะมันเป็นของยายหนูหนูเอามาขายให้ยายเฉยๆ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันถูกงวดนี้ฉันรีบเอาจ่ายให้เลย
เอ๊ะ ลอตเตอรี่นี่นาใกล้วันหวยออกแล้วซื้อเก็บไว้สักหน่อยดีกว่า
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ สวัสดีค่ะรับเลขไหนดีคะ
อืม นี่ยังเด็กอยู่เลยรับลอตเตอรี่มาขายได้ด้วยเหรอ
เปล่าค่ะพอดียายหนูป่วยหนูก็เลยมาขายแทน
อ๋อขยันจริงๆเลยนะเนี่ยไหนดูสิ งั้นเอาใบนี้แล้วกัน เท่าไหร่จ๊ะ
80 บาทค่ะ
อ่ะ
รับมา100นะคะ
เออไม่ต้องทอนนะจ๊ะเอาไปซื้อขนมกินนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า
โอ้ยลูกค้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ยังเช้าอยู่ก็แง้แหละค่ะ เดี๋ยวเที่ยงๆก็มีคนมา
โอ้ยก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะ โอ้ยวันนี้ร้อนจังเลยฮะโอ้ยร้อน อ้าวทานอะไรดีครับ
โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
อยู่แล้วล่ะครับพ่อค้าใช้ใจทำทุกเมนูอร่อยทุกจานแน่นอนครับ
งั้นฉันเอาผัดมาม่าละกัน
ทานนี่นะครับ
ทานนี่ค่ะ โห น่ากินนะเนี่ย อืม
อ้าวหนูวันนี้ยายไม่มาเหรอ
อ๋อวันนี้ยายป่วยยายเลยอยู่บ้านค่ะ
อ๋อเอ้าแล้วกินอะไรล่ะเอาผัดมาม่าไหมยายบอกว่าชอบนี่
อุ้ยมีผัดมาม่าด้วยเหรอคะเอาค่ะเอาค่ะ
จานหนึ่งนะ
หืมอร่อย
นี่หนู น้าขอซื้อลอตเตอรี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เอาเลขไหนดีคะ
ดูหน่อยสิ นี่โฟมมีเลขเด็ดบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกนะ ดวงใครดวงมัน
โอ้ยมีเก็บไว้คนเดียววะเนี่ย
บอกก็เลขเคลื่อนละสิ
โอ้ยไม่แบ่งกันรวยเลยนะ น้าเอาอันนี้ก็แล้วกันเอ้ย
ฉันเอาอันนี้
12 ล้าน
ใบละ80ค่ะ 3 ใบก็240ค่ะ
หนู น้าติดไว้ก่อนได้ไหมพอดีวันนี้ลูกค้าน้าไม่ค่อยมีเลยอะ
ไม่ได้ค่ะ มันเป็นของยายหนู หนูเอามาขายให้ยายเฉยๆ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันถูกงวดนี้ฉันรีบเอาจ่ายให้เลย
ไม่ได้ค่ะ
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละเดี๋ยวเจอยายเดี๋ยวฉันจัดการเองไป
พ่อค้าคะ จะสั่งอาหารเพิ่มอะค่ะ
อ้าวได้เลยครับเอาอะไรเพิ่มดีครับ
เอาทุกอย่างที่มีอย่างละ2ถุงเลยค่ะ
โอ้สั่งเยอะนะครับเนี่ย
พอดีว่าจะไปฝากที่ออฟฟิศอะค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
พี่คะจ่ายหนูเถอะค่ะ
เฮ้ยไม่ว่างแป๊บนึงนะเดี๋ยวโฟมตักเอาโฟมเร็วอย่าช้าลูกค้าเขารออยู่
จ้าจ้ารีบอยู่
เร็วเร็วเร็วหลายถุง เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด350ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้หญิงครับ
อะไรเหรอพ่อค้า
ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับ
เอาเหรอ ฉันติดไว้ก่อนได้ไหม
เอ้าจะติดไว้ได้ยังไงล่ะครับของซื้อของขายผมต้องเอาเงินไปลงทุนต่อนะครับ
ก็เมื่อกี้ฉันเห็นเธอซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่เห็นต้องจ่ายเลย
ก็เมื่อกี้ผมบอกว่างวดนี้ถ้าผมถูกผมจะเอามาจ่ายให้ไงครับเผื่อผมจะถูกบ้าง
อ๋อ
ลอตเตอรี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับค่าข้าวล่ะครับ
ก็ รอให้ฉันถูกลอตเตอรี่ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาเงินที่ถูกมาจ่ายให้ไง
ทำยังไงไม่ได้นะครับมันเกี่ยวอะไรกันล่ะครับ
แล้วที่เธอทำกับคนขายลอตเตอรี่ล่ะ มันเกี่ยวอะไรกัน งั้นเธอก็จ่ายเขาไปก่อน
นะ จ่ายเขาไปเถอะ ค่าข้าวมันแพงกว่าค่าลอตเตอรี่อีกนะ
เอาไป ผมจ่ายแล้วครับทีนี้คุณจะจ่ายค่าข้าวผมอะไรหรือยังครับ
ได้ อ่ะ นี่40 บาท
ทั้งหมดมัน350นะครับคุณ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ฉันไม่เอาแล้ว ฉันรอเล่น ฉันไปก่อนนะ
คุณลูกค้าคุณลูกค้าครับ
อ่ะมานี่ค่าข้าวหนู
เฮียอะไรกันวะเนี่ย
นะแล้วกับข้าวนี้ทำไงอะ
แกะคืนดิ เอา โอ้ยไม่น่าเลย แกะคืน โอ้ยตั้งหลายร้อยนะเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดิน
พ่อมาแบ่งสมบัติก่อนพ่อ
หยุดเลย จะไปขู่เข็นพ่อทำไม
รอให้พ่อมาอยู่ก่อนได้ไหมจึงมาแย่งสมบัติกัน
พ่อบอกมาเลยนะว่าพ่อจะให้ใคร พ่อบอกมานะ
บอกมาเลย
พ่อให้ผมก่อนผมเดือดร้อน
พ่อต้องให้หนู
ตอนนี้ผม พ่อต้องให้ผมก่อนนะพ่อ
แล้วหลานล่ะพ่อฮะ
ได้ใครอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
อ้าวพ่อใหญ่กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปนานแล้วนะต้านะ
อ้าวก็ผมไปแวะโทรศัพท์หน้าเซเว่นนะสิ กล่องไฟโรงงานนี้เขาไม่เอานะลุงเขาบอกว่ามันขายไม่ได้
ไม่เป็นไรต้า
กินข้าวก่อน เหลือแค่75 บาทนะลุงหยอดตู้โทรศัพท์ให้ลุงอะ
เรื่องไหม
ไม่ได้เรื่องอะสิลุง พอรับเสร็จเอ่ยชื่อลุงเขาก็ตัดสาย ทั้ง5 เบอร์เลย ผมถามจริงเหรอลุงเบอร์ใครเขาอะ
เบอร์ลูกลุงเอง
ฮะถามจริง ลุงไม่ใช่คนจรจัดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ลุงมีลูกอยู่ แต่ลูกของลุงเขาทอดทิ้งลุง
โอ้จริงเหรอลุงถ้าเป็นอย่างนั้นนะลูกลุงนี่ชั่วสุดๆเลยนะ
มันเป็นเวรกรรมของลุงเอง
พี่เฟิร์น พี่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่ฉันมีภาระ ฉันมีลูก พี่อย่ามามีปัญหากับฉันนะ
ฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอหรอก เธอก็มีลูกคนเดียว ผัวก็ทิ้ง มันจะมีภาระเลยนักหนา
พี่เฟิร์นอย่ามาก้าวร้าวฉันนะ พี่เฟิร์นก็เหมือนกัน สักวันหนึ่งพี่ศักดิ์ก็ต้องทิ้งพี่ไปมีเมียใหม่
ออม มันจะมากไปแล้วนะ
แล้วทีพี่เฟิร์นล่ะ มาแย่งสมบัติฉันทำไม
ฉันก็มีสิทธิ์
โอ้ย นึกว่าหมาที่ไหนกัดกัน
ลุงโบ๊ทสวัสดีค่ะ
จะมาทำไม
ฉันได้ข่าวว่าแกสองคนจะมาแย่งสมบัติของพ่อ ฉันก็กลัวส่วนของฉันจะโดนฮุบไปสิ
พี่โบ๊ทฐานะพี่ก็ดี นี่ก็เพิ่งออกรถป้ายแดงแล้วพี่จะมายุ่งอะไรกับสมบัติของพ่อ
เฮ้ยเฟิร์น
นั่นน่ะสิ
แกสองคนมีสิทธิ์ฉันก็ต้องมีสิทธิ์อย่ามาโยงเกี่ยวกับฐานะของฉันมันไม่เกี่ยวกัน
แต่ฉันจะเอาเงินไปลงทุนทำร้านอาหารคุยกับเพื่อนไปแล้วจะผิดคำพูดได้ยังไง
ฉันก็จะใช้เงินไปเปิดสปามันต้องใช้ทุน
แกคิดว่าฉันไม่อยากทำธุรกิจเหรอ
แต่ฉันเป็นคนส่งเงินให้พ่อทุกเดือนฉันต้องมีสิทธิ์มากกว่า
โถเอ้ยก็อีแค่เดือนละ500พ่อจะไปพอกินอะไร
นั่นน่ะสิอย่ามาอ้างสิทธิ์ อ้าวพ่อพ่อครับพ่อพ่อมาแบ่งสมบัติก่อนพ่อ
หยุดเลยจะไปขู่เข็นพ่อทำไม
ดาวแล้วลูก
พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อ พ่อพ่อจะรีบไปไหนเห็นไหมเนี่ยว่าลูกเต้าเขาแย่งสมบัติกันยังจะมาเดินหนีอีก
พ่อมันต้องจบได้แล้วนะ
รอให้พ่อมาอยู่ก่อนได้ไหมยังไม่แย่งสมบัติกัน
พ่อผมไม่รอถึงวันนั้นหรอกนะผมต้องใช้เงิน
พ่อต้องแบ่งวันนี้เลย
พ่อไม่สงสารหลานเหรอ
พ่อบอกมาเลยนะว่าพ่อจะให้ใครพ่อบอกมานะ
บอกมาเลย
พ่อให้ผมก่อนผมเดือดร้อน
พ่อต้องให้หนู
ตอนนี้ผมต้องใช้เงิน
พ่อดูแลนะ
พ่อต้องให้ผมก่อนนะพ่อ
แล้วหลานล่ะพ่อฮะ
ได้ใครอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
จริงนะพ่อ
ฉันขอบ้าน
งั้นฉันขอควายทุกตัวที่พ่อมี
ไม่ได้มันมีตั้ง60ตัว
อย่าเรื่องมากนะ
งั้นฉันขอที่ทั้งหมดที่พ่อมี
จะบ้าเหรอที่ดินตั้ง100 ไร่จะเอาไปคนเดียวได้ยังไง
เธอก็ได้ควายเธอก็ได้บ้าน
ไม่ได้
ฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
ไม่ยอมก็ไปฟ้องเอาไม่ได้ละฉันจะเอาที่
โอ้ลุง สาธุขอให้ไอ้คนที่ทำกับพ่อกับแม่แบบนี้อย่าได้เจริญรุ่งเรืองขอให้มันตกนรกด้วยเถิดสาธุ
ช่างมันเถอะ ลุงอยู่แบบนี้ก็สบายดี
พูดก็พูดนะลุงผมเคยเจอแต่ในละครทีวีไม่คิดว่าจะมีเรื่องจริง
ลูกเนรคุณมีจริงจ้าแต่ไม่มีใครรู้ตามที่เรามีที่มีบ้าน เขาก็จะมาเอาใจเราในเมื่อว่าเราหมดผลประโยชน์ เขาก็จะทอดทิ้งเรา
เอาลุงกินข้าวเถอะเดี๋ยวเขาก็ได้รับผลกรรมของเขาเองแหละ
กินกิน
จำไว้นะครับ ลูกที่เนรคุณพ่อแม่ หวังแต่ทรัพย์สมบัติไม่เคยยื่นมือเข้ามาดูแลท่านเลย คนพวกนี้ทำอะไรก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง จะมีแต่อุปสรรคเข้ามาขวางกั้นตลอด และสุดท้ายก็จะไม่พบกับความสุขอีกเลยนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน